คุณผู้ชมครับที่กระบี่ตอนนี้เขาคือฮาอยู่เรื่องหนึ่งเขาแปลกใจว่ามีการเล่นของอะไรหรือเปล่าอยู่ดีๆไปเจอรูปปั้นลิง3ตัวด้วยกันนะแล้วห่ออยู่ในกระดาษไหว้เจ้าไปวางไว้บนรูปเสือเขี้ยวดาบอะครับไปดูเหตุการณ์นี้ครับ
เออ
นี่นะช่วงเย็นนี้เองครับเนี่ยคนเขาก็แปลกใจเนี่ยที่มันไปซุกอยู่นะครับเป็นรูปหล่อลิง3ตัวนั่งซ้อนท้ายกันคือไอ้ลิงที่ปิดหูปิดตาปิดปากเนี่ยแหละผมเชื่อว่าหลายท่านเคยเห็นนะเนี่ยแต่ถูกห่อเอาไว้นะครับคือคนเขาก็กลัวว่าเล่นไสยศาสตร์หรือเปล่า กระดาษที่ห่อไว้เป็นกระดาษไหว้เจ้านะครับแล้วเอาไปยัดอยู่ตรงรูปปั้นเสือเขี้ยวดาบที่ตั้งอยู่ตรงสี่แยกเขตเทศบาลเมืองกระบี่ครับคนไปเห็นปุ๊บโอ้โหมามุงดูกันเลยนะเอ๊ะใครจะหวังผลเรื่องไสยศาสตร์เรื่องอะไรหรือเปล่า ผู้จัดการปั๊มน้ำมันจุดใกล้เกิดเหตุครับใกล้จุดเกิดเหตุชุนวิทย์ศรีสัญญาเนี่ย บอกมีพนักงานแจ้งว่าไปเจอสิ่งของบางอย่างถูกห่อหุ้มแล้วมาซุกเอาไว้แกก็บอกไม่สบายใจตอนแรกก็คิดว่าเป็นพวกแบบวัตถุแปลกปลอมแจ้งตำรวจกู้ภัยมาตรวจสอบ ไม่มั่นใจว่าเขาสื่ออะไรนะฮะที่เอาลิงมาใส่แบบนี้หวังผลอะไรกันแน่แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็รู้สึกสบายใจคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็นำลิง3ตัวปิดหูปิดตาปิดปากเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยคลี่ออกมาเป็นเหมือนกระดาษทองแบบนี้พันเอาไว้อะ เป็นเราเจอก็ตกใจเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ไปซุกอยู่ใต้เสือเขี้ยวดาบแบบนี้ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยนำวัตถุนี้ไปเก็บเอาไว้ก่อนนะใครเป็นเจ้าของเจ้าหน้าที่บอกมารับคืนด้วย <laughs> มารับคืนด้วยแต่ถ้าไม่มีใครมาแสดงตัวนะเดี๋ยวจะเอาไปไว้ที่ศาลเจ้านะครับหรือไม่ก็จะทิ้งไป
เออ ค่ะ เออ
เล่นอะไรอ่ะบางทีก็แปลกๆเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิ ค่ะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง